สวัสดีครับ ผมอ๊อฟดีไซน์นะครับ ออกแบบวิธีลดละเลิกพนันออนไลน์ทุกชนิด วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หกนะครับ ออกแบบรัวๆเลยนะครับผม ทุกคนครับ มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้แสดงความรู้สึกคนเองเข้ามาในไลน์ของผม แล้วก็ได้คุยกับผม สิ่งที่น้องพูดมาเนี่ย ตัวผมเองผมก็เคยเป็น แล้วก็ได้รับความเจ็บปวดนี้มันทรมานมาก แล้วเรื่องราวของน้องเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมไม่โทษน้องนะครับ โดยน้องนะหวนพนัน แต่ผมเข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดี แล้วผมก็เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ย เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าใครเคยเจอเนี่ย มันเจ็บช้ำมาก มันเพิ่มความทรมานให้กับตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ หมดจากพนันน่ะ ก็ถือว่าหนักแล้ว ถ้าคุณมาเจอเรื่องแบบนี้อีก หนักมากครับ บางคนรู้แล้วว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร เพื่อไม่เป็นการรอช้า เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องโดยสังเขปนะครับ ผมเองอาจจะไม่ได้ลงรูปภาพหรือข้อความให้ทุกคนเห็นนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ของผมเนี่ย หน่วยความจำคือ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย จะเต็มแล้ว สงสัยต้องได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ ผมมีอยู่สามช่องแล้วตอนนี้ แล้วก็ออกประมาณ สี่ คลิปอย่างต่ำในแต่ละวันนะครับ คือทุกคนน่ะก็เข้าใจนะครับ ว่าการมีคลิปกับรูปภาพเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้หน่วยความจำมันเต็มเร็ว ยังไงผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการออกคลิปนะครับ เพื่อให้พวกเราได้ฟัง แล้วก็เตือนสติพวกเรานะครับผม พี่ออฟครับ ผมเครียดมากครับ ผมเคยติดพนันออนไลน์วงเล็บบาคาร่านะครับ หมดเกือบสามล้านบาท เล่นมาสี่ปีนะครับ ตอนนี้เลิกได้จะสองปีแล้ว แรกๆแฟนเขาก็ให้กำลังใจดีมาก แต่พอหลังๆมาเขาก็เริ่มเบื่อผม เพราะว่าตัวเขาเองก็ต้องประหยัดไปด้วย เขาไม่มีความสุขในแบบที่เขาอยากเป็น แล้ววันหนึ่ง มีคนแอบชอบเขา และที่สำคัญ ผู้ชายคนนั้น เขามีบ้านมีรถ มีพร้อมทุกอย่าง แฟนผมก็เลยชอบเขา พอผมจับได้ก็มีปากเสียงกัน ทะเลาะกันหนักมาก แต่ผมก็ต้องยอมหยุดนิ่ง สยบกับคำพูดหนึ่งคือ อยู่กับเธอแล้วได้อะไรมีแต่หนี้ หนี้ที่เกิดจากการพนัน ฉันเบื่อฉันทรมานมาหลายปี อยากได้อะไรก็ไม่ได้ อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนเขาก็ไม่มี จะอยู่ไปเพื่อ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนได้ยินประโยคนี้ รู้สึกอย่างไร ตัวผมเองเข้าใจเลยนะครับ เข้าใจความรู้สึกของน้อง คนใหม่ เขามาชอบแฟนของเราเนี่ย ยิ่งถ้าเขามีรถมีบ้านน่ะ ตัวแฟนของเรา ณตอนนั้นนะครับ ความคิดมันก็จะเริ่มเปลี่ยน คืออยู่กับเราเนี่ย เราไม่มีอะไรเลยมีแต่หนี้สินนะ ลำพังแต่ละเดือนทั้งเงินเดือนของแฟนเราและตัวเราก็หมดไปกับการใช้หนี้ บางทีแฟนของเราเขาก็อยากไปเที่ยว เขาก็อยากไปหาเพื่อน แต่ก็อย่างว่านะครับ หนี้สินน่ะมันก็เกิดจากการกระทำของเรา แล้วตัวเขาก็ต้องมาได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจของคู่รัก ของแต่ละคนเลยนะครับผม จุดนี้ผมเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ ต่อเลยนะครับ แล้วสุดท้ายผมก็ต้องปล่อยเขาไปนั่นแหละครับ เราทำถูกต้องแล้ว การจะห้ามใจคนเนี่ย เพื่อไม่ให้ไปรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไปรักใครคนใดคนหนึ่งมันยากมาก อาจจะห้ามได้แค่กาย แต่ใจมันห้ามกันไม่ได้นะครับก็เหมือนผมแหละ ห้ามพวกคุณเล่นพนัน ห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องเข้าไปเล่นนะครับเพราะ เราทำตามใจตัวเอง ก็เหมือนแฟนของน้องนะครับเขาก็เลือกทำตามใจเขานะครับเพราะเขาคิดว่าทางนี้ดีสำหรับเขาแล้ว และหลังจากนั้นมาผมก็ดื่มเหล้า เที่ยวทุกคืน และก็ได้หวนกลับไปเล่นพนันใหม่ รอบนี้ดึงเงินจากบัตรเครดิตเงินเก็บและยืมเขามาเล่นจนกลับไปเป็นหนี้ใหม่อีกสี่แสนกว่าบาท ผมเครียดมาก ผมเสียใจมาก ผมไม่อยากมีจุดจุดจุดนะครับ ผมหมดกำลังใจมากครับพี่ ผมหมดหนทางแล้ว คิดมากครับพี่ นั่นแหละครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ผมไม่โทษน้องนะครับ แล้วก็ไม่โทษแฟนของน้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามสภาวะปัจจัยนะครับ การที่พวกเราทุกคนหรือใครบางคนน่ะจะรักกันเนี่ย มันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง แฟนของใครบางคนนะครับ ตอนที่เรามีเงินเนี่ยเขาก็รักเรา แล้วเขาก็ยอมอยู่กับเรา แต่วันหนึ่งเราล้ม โดยไม่จำเป็นจะต้องติดพนันก็ได้ หรือทำธุรกิจล้มละลาย ถ้าชีวิตคู่เขาเลือกไปจากเรา นั่นคือเขาอาจจะมาแสวงหาผลประโยชน์กับเราในด้านใดด้านหนึ่ง ผมไม่ขอพูดมากไปกว่านี้ แต่สำหรับคู่ชีวิตของใครบางคนเขาเลือกอยู่กับเรา นั่นแสดงว่าเขารักเรามากครับ แล้วเราอ่ะพยายามอย่าทำให้เขาเสียใจนะ หมดครั้งแรก เราก็ต้องเอาให้ได้เลย เลิกให้ได้เลย หรือไม่บางคนน่ะ หวนหลายครั้งมาก มีมากกว่าสามครั้งขึ้นไป แต่แฟนเรายังอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนดูตัวอย่างคลิปนี้เอาไว้นะครับ คลิปนี้ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก น้องก็พยายามเต็มที่แล้ว ไม่เล่นแล้ว แต่ก็อย่างว่าครับ กำลังใจที่สำคัญที่สุดมันก็คือแฟนของเราเนาะ เขาเลือกที่จะไป แล้วเขาไม่ให้กำลังใจอีกนะครับ แล้วตัวของน้องก็เครียดแล้วก็เสียใจ ผมเชื่อว่าคลิปนี้คงเป็นอุทาหรณ์แล้วบทเรียนให้กับใครหลายๆคนที่ยังเล่นพนันอยู่และก็เลิกพนันไม่ได้ วงเล็บ ครอบครัวหรือแฟนของคุณยังอยู่กับคุณนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้ชายคนนี้เนาะไม่ต้องกลัวครับผมเองน่ะได้คุยกับน้องแล้ว แล้วก็ให้กำลังใจน้องแล้วครับ น้องก็มีสติมากขึ้น แล้วก็จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองใหม่ แล้วก็พวกเราอีกหลายๆคนนะครับ สู้ต่อไปนะครับ อย่าทำให้แฟนเราเสียใจ อย่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อน การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น เราติดแค่อย่างเดียวเอง เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนหนักมาก ไม่ได้เป็นปัญหาของสังคมนะครับ มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้เรารอดเลย แล้วเราก็จะต้องมีอนาคตที่ดี มีชีวิตที่ดีขึ้น คิดแค่นี้นะครับ อย่าไปเล่นเลยด้วยความหวังดีจากผมนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ